วันนี้แหม่มบ๊อบจ๊อบแจ๊บขอพาคุณผู้ชมร่วมสำนึกในพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระองค์มีพระอัจฉริยภาพหลายด้านค่ะ นอกจากด้านพัฒนาที่โดดเด่นที่สุดแล้ว ในเรื่องอื่นๆท่านก็มีพระอัจฉริยภาพไม่แพ้กัน แหม่มบ๊อบจึงขอพามาที่นี่เป็นจุดแรก หออัครศิลปินค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเราสองคนขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการแหม่มบ๊อบจ๊อบแจ๊บค่ะแล้ววันนี้เราสองคนมาที่จังหวัดปทุมธานีค่ะที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้คุณผู้ชมค่ะคือหออัครศิลปินค่ะต้องบอกว่าพระองค์ท่านมีพระอัจฉริยะทางด้านงานศิลปะงานศิลปินการถ่ายภาพ
แหม่มบ๊อบจ๊อบแจ๊บ ที่ไหน เราก็เห็นนะแมมท่านเขาชอบพวกเพลงแจ๊ส
อ่าใช่
รูปภาพถ่ายรูปแบบนี้
ใช่ ใช่ ในนี้มีผลงานของพระองค์ท่านค่ะต้องบอกว่าสำหรับหออัครศิลปินนั้นได้รวบรวมเอาผลงานของศิลปินหลายๆท่านแต่เหนือสิ่งอื่นใดงานของพระองค์ท่านมีอยู่ในที่นี้เพราะว่าเราถือว่าพระองค์ท่านคืออัครศิลปินค่ะ
หออัครศิลปินสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงเป็นเลิศทางศิลปะหลายสาขา คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติจึงได้ทูลเกล้าถวายราชสมัญญา อัครศิลปิน ซึ่งแปลว่าผู้มีศิลปะอันเลอเลิศ หรือผู้เป็นใหญ่ในศิลปิน แด่พระองค์ท่าน ที่นี่จะแสดงผลงานอันทรงคุณค่าของพระองค์ท่านถึงเก้าด้านนะคะ คือด้านหัตถศิลป์ ด้านวาทศิลป์ ด้านวรรณศิลป์ ด้านจิตรกรรม ด้านถ่ายภาพ ด้านภูมิสถาปัตยกรรม ด้านประติมากรรม ด้านคีตศิลป์ และด้านพระราชนิพนธ์เพลงค่ะ
พี่โอเล่สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแหม่มคุณ
โอ้ต้องกราบขอบพระคุณ
bobby ครับ
มากๆที่ให้โอกาสแหม่มบ๊อบจ๊อบแจ๊บได้เข้ามา
ยินดีครับ ครับ
ถ่ายทำถึงที่นี่ทั้งหมดที่เราตั้งใจเราอยากให้คุณผู้ชมได้ได้กลับมา
ครับ
ได้เห็นผลงานของพระองค์ท่านจริงๆพวกเราทราบกันอยู่แล้วละพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านเนี่ยในหลากหลายด้านมาก
ครับ ทางด้านศิลปะหลากหลายนะครับ
โดยเฉพาะที่นี่คือต้องบอกว่าเป็นคลังเก็บไว้
ถูกต้องครับ
ที่นี่คือหออัครศิลปินมีงาน
ครับ
อะไรบ้าง
ของใครใช่ของใครบ้าง
ก็ โดยวัตถุประสงค์หลักของการก่อสร้างหออัครศิลปินเนี่ย ก็มาจากคำว่าอัครศิลปิน เพราะอัครศิลปินเนี่ยเป็นพระราชมัญญาที่ถวายให้กับพระองค์ท่านที่ทรงมีพระปรีชาสามารถทางด้านศิลปะ
อืม
หลากหลายมาก
อืม
จึงแปลว่าผู้เป็นใหญ่ในหมู่ศิลปิน
อืม
ใหญ่ที่สุดหรือแปลว่าผู้มีศิลปะอันเลอเลิศ
อืม
เพราะนั้นแน่นอนที่นี่ก็เลยมีงานศิลปะ
ค่ะ
ของในหลวงรวบรวมไว้ในฐานะที่ทรงเป็นอัครศิลปิน
อืม
นอกจากนี้ยังมีงานของศิลปินแห่งชาติที่พระองค์ทรงให้การอุปถัมภ์ ทั้งสามสาขาเลย
อ๋อ ค่ะ
จัดแสดงอยู่ที่นี่ครับ
งั้นเราเริ่มที่ผลงานของพระองค์ท่าน
ครับ
ที่นี่มีงานพระองค์ท่านทั้งเรื่องของดนตรีทั้งเรื่องของ
ครับ จิตรกรรม
จิตรกรรม ทั้งเรื่องของภาพถ่าย
ภาพถ่าย ครับวรรณกรรม
เรื่องของการ
การแต่ง
แต่งโอ้โห เก็บไว้หมดไหมคะ
ครับ หมดเลยครับ
พระอัจฉริยภาพอย่างแรกที่แหม่มบ๊อบพามาชมก็คือด้านศิลปะ ซึ่งที่นี่มีภาพวาดฝีพระหัตถ์ของพระองค์ท่านจัดแสดงกว่า สามสิบ ภาพเลยนะคะ
ที่กำลังเดินชมกันอยู่เนี่ยจะเป็นสำเนาภาพจิตรกรรมที่ได้รับพระราชทานให้มาจัดแสดง จะเป็นภาพลักษณะเป็นภาพเหมือนจริง เพียงเรา
ค่ะ
ครับ
มองรู้ดูออกว่าเป็นภาพอะไร
อันนี้เป็น
คล้ายพระองค์ไหม
ใช่
อืม ก็พระองค์ทรงทรงวาดพระองค์เองครับ
วาดรูปตัวเอง
ใช่
ว้าว
นี่ถ้าหันมาข้างหลังปุ๊บเนี่ยก็จะเป็น
หนูแหม่มเคยเห็นภาพนี้
<laughs> ครับ
หนูแหม่มเคยเห็นภาพนี้บ่อยในหนังสือพิมพ์ในสื่อในทีวีในสกู๊ปหรือแม้แต่ในงานสำคัญสำคัญที่เราได้พูดถึงผลงานของพระองค์ท่าน
อืม
ครับ
ภาพนี้เคยเอามาให้ประชาชนได้ชื่นชมในหลายๆครั้ง
ครับผม ครับ
เป็นภาพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
อืม
ด้านข้างเห็นไหมฮะ
นี่ก็เป็น
อันนี้ครบเลย
โอ้ยน่ารักไม่เคยเห็น
ทุก
ทุก
ภาพนี้
ท่าปุ๊บ
พระองค์
ไม่เคยเห็นภาพนี้เลย
อ๋อไม่เคย
ครับ ดูชื่อภาพ ชื่อว่าครอบครัวครับ ภาพครอบครัว
แล้วชื่อล่ะคะ
ก็ทรงพระราชทาน
พระราชทานชื่อให้ด้วย
ครับ บางภาพที่ไม่พระราชทานชื่อก็จะปรากฏว่าไม่ปรากฏชื่อ
ว้าว
เพราะอยากจะให้ได้
ให้เราได้จินตนาการกันเอง
ใช่ใช่ครับ
พอเห็นแล้วยิ่งรู้สึกอะไรรู้ไหม
ฮะ
หนูแหม่มรู้สึกว่าเวลาเราวาดรูปอะเรามักจะนึกถึงว่าเราอะไม่เก่ง ใช้สีไม่เป็น วาดรูปไม่เหมือนแต่พอมาเห็น
ครับ เกิดแรงบันดาลใจ
แล้วโอ้โห เป็นใช่ มัน มันได้แรงบันดาลใจขึ้นเยอะเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราวาดอะไรก็ได้
<laughs> ครับ ครับ
จากความรู้สึกของเราเอง
ความสวยงามจะออกมาเอง
ใช่
ใช่
ถ้าศึกษาจริงๆเนี่ย พระองค์ทรงสนพระทัยที่จะวาดภาพเนี่ยตั้งแต่ แปด พรรษา ด้วยวิธีการไปซื้อหนังสือตามร้านต่างๆ แล้วก็มาฝึก
ทรงเรียนรู้
เลย
ใช่ใช่
เอง
ใช่ครับ
อันนี้เป็นภาพของพระราชบิดาค่ะ
ครับ ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวอธิบายให้พี่bobby ฟังก็คือพ่อของพระเจ้าอยู่หัว เมื่อกี้พี่bobby
องค์
อยากรู้ว่าแล้วมีภาพที่เป็น
ตัวจริง
องค์จริงไหม
อา
ตัวจริง
มีครับ
มีอ่
อ่า
นี่เลยครับ
า
ดูได้ใกล้ๆ
โอ
จะเห็นฝีแป้รงที่สำคัญนะครับ ของจริงแน่ เพราะว่ามีพระปรมาภิไธย พอ อยู่ที่มุมซ้ายด้านบนเห็นไหมฮะ
อ๋อ
ทุกงานพระองค์จะลงพระปรมาภิไธยไว้ ผอ.แล้วก็ลงว่าสร้างเมื่อไหร่
ว้าว หนูไม่เคยเห็นงานแบบนี้
ครับ
หนูนึกว่าพระองค์ท่านจะทรงโปรดงานแบบประเภท
เหมือนจริง
ประเภทเดียว
อืม
อืม
แต่เป็นพอมาอย่างนี้เสร็จโหที่ทุกคนเทิดทูนท่านคืออัจฉริยภาพ
ครับ
ในด้านศิลปะในด้านศิลปินนี่แบบมันยิ่งเป็นภาพที่ชัดเจนแล้วก็
ครับ
ตอกย้ำให้พวกเราได้รู้ว่านี่แหละ
มี
คืออัจฉริยภาพของพระองค์ท่านจริงๆ
อื
ว้าว
ม อันนี้เริ่ม
เป็น แอบสแตรกมากยิ่งขึ้น
แบบ
เป็นใช่เป็นยิ่งเป็น
เออเว้ย
abstract นุ่มกับมองแล้วก็รู้สึกได้ว่าสีสันที่พระองค์ใช้ค่อนข้างที่จะเข้มข้นจัดจ้าน
ใช่เพราะว่าศิลปะคือการแสดงออกซึ่งอารมณ์ของศิลปิน
อ่า
ค่ะ
อย่างภาพนี้เนี่ย คุณแหม่มกับคุณ bobby มองดูแล้วรู้สึกอะไรกับภาพ
ถ้าเป็นนวมนะคะนวมรู้สึกว่าสีมันให้เรื่องของความรุนแรง
ความรุนแรง
แล้วถ้าเป็นเรื่องของภาพนวมกับรู้สึกเรื่องของอารมณ์ความโมโหความโกรธนวมรู้อันนี้นะคะเพราะว่าก็สุดแล้วแต่ไม่ใช่สุดแล้วแต่การ
อืม ครับ ครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก
อารมณ์มาจากตรงหน้าคน
ตีความ
ครับ ในมุมผมนะครับ ถ้าผมมองตรงนี้คือกรอบคือรั้ว
รั้ว
พระองค์มีอะไรคิดนอกกรอบ อยากจะทลายกรอบออกมา อยากจะทำอะไรที่นอกกรอบ
ระเบิดออกมานอกกรอบอันนี้เป็นเป็น
ใช่ ใน ในมุมของผม <laughs> แล้วก็
ในมุมของพี่โอเล่ ในมุมของคุณผู้ชมท่านอื่นๆก็ก็ไม่ผิดไม่ถูก
ครับไม่ผิดไม่ถูกครับ
ทุกคนสามารถที่จะตีความในในอันที่เราเห็นเขาเรียกว่าจินตนาการเราแบบมีกำลังใจใช่อันนี้สีสวย
อันนี้สีสวย
เห็นอันนี้จะดูอบอุ่น ดูสวยงามสบายๆหน่อย
อืม เป็นรูปคนเหมือนกันผู้หญิงกำลังก้มลงอะไร
อ่าและเห็นไหมอันเป็นภาพที่
อืม
bobby เห็น
จินตนาการได้
ชมภาพวาดฝีพระหัตถ์แล้วต่อไป mambob จะพาไปชมพระอัจฉริยภาพด้านวรรณศิลป์ค่ะ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระราชนิพนธ์หนังสือไว้หลายเล่มเลยค่ะ
นวมเคยเห็นที่วังสระปทุม
เป็น เป็นการ์ดไปรษณีย์นะครับ
โปสการ์ด
โปสการ์ด เป็นลายพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
อ๋อลายมือ
ในวันที่พระองค์ยังทรงพระเยาว์
ครับ
จะเขียนการ์ดถึงพระพันวษาอายิกาเจ้า
ฮะ
จากต่างประเทศเลยล่ะพี่บ๊อบบี้
ครับ ใช่ใช่ครับ
อืม
ใช้แทนพระองค์ว่าเล็ก
จากสวิส
ใช่ใช
เล็กคิดถึง
่
ก็เป็นที่มานะครับ เราก็เป็นพระปรีชาสามารถอีกด้านหนึ่งของอัครศิลปิน ก็คือเรื่องของงานพระราชนิพนธ์วรรณกรรม
ซึ่งพวกเราก็จะคุ้นเคยกันดีในเรื่องพระมหาชนก
ครับ ใช่ครับ
ได้ถูกเอามาทำในหลากหลายรูปแบบ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพการ์ตูนที่พระองค์ท่านทรง
ครับ
อื
ต้องการให้คนไทยได้เข้าใจอย่างง่าย
อืมครับ
แล้วเด็กๆ ลูกๆหลานๆ ได้เรียนรู้ได้ง่าย ถ้าหากว่าเราได้มีโอกาสไล่เลียงดูพระบรมราโชวาทหรือคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านจะสอนเรื่องจิตใจที่เข้มแข็ง หัวใจที่เข้มแข็งต้องถูกปลูกฝังตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เรื่องพระมหาชนกก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่พระองค์อยากให้เด็กๆได้เรียนรู้
ครับ
ก็จะออกเป็นภาพการ์ตูน
ครับ
และก็เรื่องของคุณทองแดง
ครับ
ในเรื่องของการอยากให้ทุกคนนั้นหันมาดูแลรักสัตว์
เพราะฉะนั้นงานลักษณะนี้ของพระองค์เนี่ยจะมีทั้งพระราชนิพนธ์แปลจากภาษาต่างประเทศมาเป็นภาษาไทย
ที่นี่ยังมีวีดีทัศน์พระมหาชนกให้ได้ชมด้วยนะคะ แค่ mambob ไปยืนอยู่หน้าจอ เซ็นเซอร์ก็จะทำงานค่ะ วิดีโอก็จะเล่นขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ต่อไป mambob ก็จะพาไปดูภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ซึ่งมีภาพช่วงเวลาสำคัญในชีวิตของพระองค์ท่านให้เราได้ชื่นชมด้วยค่ะ
มีภาพหนึ่งที่สำคัญตรงนี้จริงๆสำคัญหมดเลย แต่อยากให้ดูภาพนี้
อืม
สมเด็จพระบรมราชินีนาถกำลังประทับอยู่รถยนต์
เขียนว่า
อืม
ดั่งโค้ง
ดั่งโค้งสำคัญ
สำคัญ
มีความหมายอะไรไหมคะ
ก็จะเป็นครั้งแรกๆที่พระองค์ในหลวงพบกับ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถของเรา
ราชินี ครับ ครับ ครับ
ว้าว ถ้าหากว่าเราได้ได้ย้อนกลับืไป
อ ม
อ่านเรื่องราว ตั้งแต่พระองค์ศึกษาอยู่ที่
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์พระองค์เติบโต
ครับ
ทุกระยะระยะของช่วงชีวิตของพระองค์ท่าน มีหนึ่งช่วงชีวิตที่พระองค์ท่านได้พบกับสุภาพสตรีที่สวยที่สุดในโลก นั่นก็วันนี้ก็เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถของคนไทย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยได้ชื่อภาพนี้ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวความรักที่สุดแสนจะโรแมนติก ถ้าหากว่าเราได้มีโอกาสอ่าน
ครับ แล้วก็เลยต่อเนื่องมาตรงนี้เนี่ยครับคุณหมอ
อ่านไปยิ้มไปแล้วก็มีภาพนี้ขึ้นด้วยค่ะ
เออ ครับ วันแห่งความสุข
วันแห่งความสุข
ก็ ก็เป็น
โอ้เป็นเรื่องเล่าเลยอะ
ครับ
bobby
ด้านนี้ครับ อันนี้คุณแหม่ม เป็น bobby ครับ
สมเด็จพระเทพรัตน์
อืม
ครับ
ชื่อภาพว่า
อยู่ในสวน
เทพธิดา ขมิ้นป่า
ครับ เพราะว่าสมเด็จพระเทพเนี่ยทรงเสด็จพระดำเนินเข้าไปในสวนดอกไม้สีเหลืองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วพระองค์เห็นก็ ถ่ายรูปสมเด็จพระเทพก็ทรงยิ้มให้ ก็เป็น เทพธิดาขมิ้นป่า
พอเห็นภาพถ่ายฝีพระหัตถ์หนูแบบนึกถึงช่างภาพท่านหนึ่งเล่าให้ฟังว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกดชัตเตอร์แต่ละครั้งถามช่างภาพว่าได้ยินเป็นเสียงอะไร
แล้วทำไม
ช่างภาพก็จะอธิบายว่าชิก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 ใช่ไหมคะก็แล้วแต่สุดแล้วแต่ชัตเตอร์ของใครจะดังแต่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านบอกกับทุกคนว่าของท่านดังเจ็ดบาทเจ็ดบาทเจ็ดบาท
ทำไม เออเออ อ๋อเขาคิดชื่อ
เพราะว่าทุกการล้างภาพอะค่ะถ่ายภาพต้องใช้ได้ไม่ใช่ถ่ายไปทิ้ง
ใช่ ไม่ไปเปิดอ่า
ในวันนั้นยังเป็นฟิล์มยังมีการล้างไม่เหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็จะเป็นดิจิทัลหมดแล้ว
ฟิล์ม ดิจิทัล
และที่นี่ยังมีอีกหนึ่งภาพค่ะ ที่ทำให้แหม่มบ๊อบประทับใจมาก นั่นก็คือภาพถ่ายเซลฟี่ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจะเป็นภาพอะไรช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ